สวัสดีค่ะ อ้อยกับทอสพาทุกคนมาที่ร้าน Hobby Lobby จ้า ร้านนี้นะคะจะจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับงานฝีมือ งานประดิษฐ์ประดอยทุกๆอย่างค่ะ เป็นร้านชั้นนำของคนที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีการจัดหมวดหมู่ แยกเป็นแผนกเลยค่ะ อย่างเช่นด้านหน้าก็จะจำหน่ายเกี่ยวกับพวกดอกไม้พลาสติก ร้าน Hobby Lobby มีทั้งหมด 969 สาขาทั่วประเทศอเมริกาเลยค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปี 1972 ค่ะ ภายในร้านจะจำหน่ายตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้าน หรืออุปกรณ์ในการตัดเย็บ อย่างเช่นจะมีแผนกขายเป็นลักษณะผ้าม้วนนะคะ เหมือนแถวพาหุรัดบ้านเราค่ะ หรือจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับโครเชต์ knitting หนังสืองานฝีมือ ก็มีหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ ราคาสินค้าภายในร้าน Hobby Lobby ไม่แพงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้า บางครั้งลดถึง 70% ก็มีค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังวางแผนจะย้ายมาอาศัยอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ และเป็นคนที่ชอบงานทางด้านงานฝีมืองานประดิษฐ์ประดอย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะหาสินค้าลำบาก อ้อยแนะนำเลยค่ะว่าให้มาที่ร้าน Hobby Lobby จอดเดียวได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ เจอแล้วจ้า มุมที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการวาดรูป เพราะวันนี้นะคะ เราจะมาซื้อผ้าแคนวาสเพื่อจะวาดรูปในวันอาทิตย์นี้ค่ะ เพราะลูกสาวจะมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ เราก็อยากทำกิจกรรมร่วมกัน อย่าลืมนะ ใครที่ต้องการหาซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับงานฝีมือ มาที่ Hobby Lobby เลยจ้า เชิญชวนให้มาที่นี่ สินค้าดี ราคาถูกจ้า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ